Buy me a coffee. Link is in the description. Thank you for your generosity. สวัสดีค่ะทุกท่าน Good afternoon, everybody. Today I will bring everyone to visit Tasmania. สวัสดีค่ะทุกท่าน สุภลักษณ์กำลังจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่เทสมาเนีย รัฐเทสมาเนียของประเทศออสเตรเลีย ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของทวีปออสเตรเลียค่ะ ใกล้ๆกับประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ซึ่งเป็นเกาะค่ะ อากาศจะหนาวเย็นมากค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับขั้วโลกใต้ค่ะ สุภลักษณ์ไปเมื่อปี 2555 ค่ะ ก็นำเอารูปภาพสวยๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ Mount Wellington Hobart Tasmania Australia ยอดเขาเมาท์เวลลิงตัน เมืองโฮบาร์ต รัฐเทสมาเนีย ประเทศออสเตรเลียค่ะทุกท่าน อากาศเย็นมากค่ะ ลุงจรและสุภลักษณ์ตอนนั้นไปติดต่อทำธุรกิจค่ะ ลุงจรก็คือขายวัสดุก่อสร้างค่ะ ก็เราไปติดต่อ อันนี้ก็เป็น roofing ค่ะ เป็น roofing company ค่ะ เกี่ยวกับรางน้ำค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือถนนขึ้นไปบนยอดเขาเมาท์เวลลิงตัน โฮบาร์ต เทสมาเนีย ประเทศออสเตรเลียค่ะ จะเห็นว่าระหว่างทางมีหิมะค่ะ สุภลักษณ์ไปตอนเดือนมกราคมค่ะ อากาศจะเย็นค่ะ รู้สึกว่าเทสมาเนียอากาศจะค่อนข้างดีตลอดปีเลยค่ะ นี่ค่ะ อากาศเยือกเย็นละค่ะ จะเห็นว่านี่เราขึ้นมาบนยอดเขาแล้วค่ะ ลุงจรกำลังมีแผนค่ะ หอบเอาไอ้หิมะนะคะ เตรียมเอาหิมะมาเพื่อที่จะ เดี๋ยวท่านคอยดูนะคะ นี่ค่ะ นั่นค่ะหิมะที่เป็นลูกศรสีแดงนั่นนะคะ โยนมาที่สุภาลักษณ์ค่ะ สุภาลักษณ์ก็จับกล้องถ่ายได้ทันเวลาค่ะ นั่นค่ะ โยนหิมะมาโจมตีสุภาลักษณ์ค่ะ สุภาลักษณ์หลบได้ทันแต่จับกล้องเป็นหลักฐานไว้ได้ค่ะ ทุกท่าน ว้าว นี่ค่ะ We have enjoy เรามีความสุขและสนุกเพลิดเพลินมากค่ะเวลานั้นค่ะ มีความสุขจริงๆค่ะ ลุงจรก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ สุภลักษณ์ก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ เราเช่ารถค่ะที่เทสมาเนียแล้วเราก็ขับไปทั่วเลยค่ะ ที่เราต้องการอยากจะไปบนเกาะเทสมาเนียค่ะนะคะ นั้นก็ลงออกมาจากรถเพื่อที่จะมาถ่ายภาพวิวค่ะ อากาศเย็นมากค่ะทุกท่าน อากาศเยือกเย็นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เดินทางไปที่เมืองอีกเมืองหนึ่งค่ะ ซึ่งห่างจากนี่ค่ะเราเรียกว่าโลนเชสตัน ก็จับภาพเอามาให้ดูว่าเราไปมาแล้วค่ะนี่ค่ะ เมืองโลนเชสตัน เงียบค่ะทุกท่าน ไม่ค่อยมีคนค่ะ ก็สุภลักษณ์ก็เอาคลิปมาให้ชมนะคะ ในอดีตค่ะ เกือบจะ10 ปีได้มั้งคะเนี่ยเมื่อปี 2555 ก็10 ปีมานะคะ นี่ค่ะ สุภลักษณ์ก็ยังดูแข็งแรงอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to our channel. Really appreciate. Thank you. See you.